เราก็จะมีการปลูกข่าปลูกตะไคร้นะครับมะนาวไว้ด้วยนะครับผม บริเวณนี้ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ฝึกอบรมการพัฒนาชนบทฝั่งแดงนะครับ ศูนย์ฝึกอบรมนี้จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ฝั่งข้างด้านด้านหลังนี้จะเป็นการขุดโคกหนองนาครับ ฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลาในการฝึกอบรมนะครับ ไว้สำหรับอบรมในการทำโคกหนองนาครับผมทำเกษตรทฤษฎีใหม่ครับเราจะมาดูบรรยากาศทางโคกหนองนาฝั่งนี้นะครับ เข้ามาถึงนะครับ ก็จะเห็น เป็นคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ตัวนี้นะครับไว้สำหรับ ให้น้ำเดินทางมา กระจายความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่โคกหนองนานะครับผมก็จะเห็นว่าเรามีมีการปลูกกล้วย ปลูกกล้วยบริเวณคลองไส้ไก่ทั้งสองฝั่งนะครับส่วนไม้ยืนต้นเราก็มีพวก ไม้สักครับไม้สักแล้วก็ไม้ยางนานะครับผม ยางนาแล้วก็ต้นสักที่จะอยู่ฝั่งด้านโน้นนะครับผม นี่ครับเป็นคลองไส้ไก่เป็นบรรยากาศการปลูกกล้วยนะครับดูบรรยากาศด้านหลังเลยครับ กล้วยเต็ม บริเวณริมคลองไส้ไก่ครับผม ขยับมาอีกนะครับ ฝั่งนี้ ครับ คลองไส้ไก่ก็จะเดินมาถึงนี่เลยครับ อ้อมมาถึงนี่เลย ไปที่บริเวณสระตรงนู้นก็จะเป็นสระ ครับสระน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นสระน้ำเราก็จะมีการปลูกข่าปลูกตะไคร้นะครับมะนาวไว้ด้วยนะครับผม บริเวณนี้ นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนู้นข้างด้านหลังก็จะเป็นสระน้ำในการเลี้ยงปลาครับเราจะเลี้ยงปลาไว้ จะส่วนมากจะเป็นปลานิลนะครับปลาดุกนะครับที่เลี้ยงอยู่ที่ศูนย์นี้นะ ครับดู ด้านหลังนี้ครับจะเป็นข่านะครับปลูกข่าปลูกต้นกล้วยไว้ครับผม ปึ๊บปึ๊บ ฝั่งด้านนี้เราก็จะมีการปลูกข้าวนะครับในช่วงฤดูข้าวเราก็จะปลูกข้าวครับเป็นฤดูปลูกข้าวเราก็ปลูกข้าวส่วน ไม่ใช่ฤดูปลูกข้าวเราก็จะเป็นพวก ฟักทองพวก มะเขือเทศนะครับที่จะปลูกในจุดนี้ ด้านหลังเราก็จะมีสระแล้วก็มีนาข้าวนะครับฝั่งนู้น จะมีต้นไผ่นะครับเราปลูกไผ่กิมซุงไว้ด้วยนะครับไผ่กิมซุงไว้เก็บหน่อนะครับ ไผ่กิมซุง บริเวณคูสระของเราก็จะปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วยล้อมรอบเลยนะครับ ดูครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นแคครับแคนา เราจะพามาดู สระนะ พามาดูแปลงนานะครับ นี่เราจะทำเป็นนาหวานนะครับผม ไม่รู้ว่ามองเห็นไหมนะครับแดดแรงมากเลย เราจะทำเป็นนาหวานนะครับ หวานทั้งสองฝั่งเลยครับ นี่ก็เป็นนาหวานนะครับ จุดนี้ไว้สำหรับ ให้ บุคคลที่สนใจหรือคนที่เข้าโครงการโคกหนองนานะครับ ของหน่วยงานราชการนะครับมาศึกษาเรียนรู้และมาฝึกอบรมนะครับ ฝึกอบรมก็จะมี อบรมอยู่นี่ก่อนหน้านี้ก็มีการอบรมนะครับ นี่ครับ เราจะมีการปลูกไผ่นะครับปลูกไผ่ไว้ ปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วย อยู่ที่โคกหนองนาของเรานะครับตัวนี้เป็นชุดใหม่แล้วครับชุดเก่าหน้าจะตัดไปแล้วครับผม ตัดออกไปแล้ว นี่จะเป็นสระ นะครับสระที่ใช้เลี้ยงปลา อยู่จุดนี้นะครับมีทั้งหมด สามสระนะครับด้านหน้าเลยทุ่งนาไปก็จะเป็นอีกสระหนึ่งฝั่งนู้นก็จะมีอีกสระหนึ่งนะครับพื้นที่อยู่ที่ สามไร่นะครับสามไร่ในจุดนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่ตัวนี้หญ้าขึ้นนะครับหญ้าขึ้นก็จะรกก็จะมีน้ำขังอยู่ จุดนี้เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับ โคกหนองนาของเราครับ ให้กระจายความชุ่มชื้นไปในพื้นที่อื่นด้วยครับ นะครับ ข่านะครับ ก็จะมีการปลูกข่าปลูกต้นมะม่วงนะครับบริเวณนี้ อันนี้จะเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ครับ ของไส้ไก่จุดนี้ก็จะมี น้ำอยู่นะครับมีน้ำอยู่ เป็นกักเก็บน้ำฝนและกระจายความชุ่มชื้นไปให้ทั่วแปลงนะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับที่เป็นสถานที่ฝึกอบรมก็จะมีต้นสักต้นอะไรที่เป็นไม้ยืนต้นนะครับ จะมีต้นสักนะครับ ผลผลิตตอนนี้ก็มีทั้งขายใบตองแล้วก็กล้วยนะครับ กล้วยแล้วก็พวกตะไคร้นะครับแล้วก็ข่า ที่ออกไปจำหน่ายนะครับ มีให้ได้ นี่ครับ หญ้าพวกนี้ที่เราไม่ได้ตัดนะครับเพราะว่าศูนย์ฝั่งแดง ก็จะมีการ เลี้ยงวัวครับเลี้ยงวัวอยู่ที่ศูนย์ฝั่งแดงนี้ด้วยครับผม ศูนย์ฝึกอบรมของตัวนี้ครับวัวนะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่สามตัวนะครับ ก็จะเอาหญ้าไว้ให้วัวกินนะครับ ฝั่งด้านหน้านี่ก็จะเป็นคลองไส้ไก่อยู่ตรงบริเวณ หน้า หอประชุมนะครับที่ฝึกอบรมของเราก็จะมี คลองไส้ไก่อยู่บริเวณรอบๆแล้วก็ปลูกต้นกล้วยไว้เหมือนกันครับผม นะครับ ต้นสักของเราก็โต โตมากแล้วนะครับขึ้นไป สุดเลย นี่ครับ ในจุดนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ว่าจะทำเป็นไม้เลื้อยนะครับ นะครับไม้เลื้อย จะเอามาปลูกนะครับตอนนี้ทำโครงไว้แล้วครับทำโครงสร้างไว้แล้ว รอแต่เอาเบี้ยมาปลูกครับเบี้ยพันธุ์มาปลูก ครับผม ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับฝาก ติดตามกันด้วยนะครับเผื่อได้ลงไปพื้นที่ไหนจะได้ถ่ายมาให้ดูอีกครั้งครับผมขอบคุณครับ